มีตัวท็อปเข้ามาเติมครับผมคันนี้เป็นตัว HRV นะฮะ 1.8 ตัว RS ตัวท็อปสุดปี 2018 ได้เป็นสีเทาดำนะครับ ราคาตอนนี้ถือว่าหายไปครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ ป้ายแดงเนี่ยประมาณ1.2 ล้านตอนนี้เหลือเพียง 599,000 นะ ฟรีดาวน์คันนี้ผ่อนเริ่มต้นประมาณ 1,100 บาทนะครับ ภายในกริบๆแบบนี้เลยนะครับ นี่พวงมาลัยนะครับ มี Honda Lane Watch จอทัชสกรีนนะครับ กล้องถอยมีให้ครบนะครับ เบรกมือไฟฟ้านะฮะเบาะหนังฝั่งคนขับปรับไฟฟ้าให้เรียบร้อยแบบนี้เลยนะครับ มีในส่วนของหลังคาซันรูฟให้อีกนะครับเสาอากาศ shark fin หล่อๆแบบนี้นะครับผม คันนี้บอกได้เลยว่าคุ้มมันก็สวยมากๆนะครับ ใครหาอยู่นะครับสำหรับตัวท็อปโฉมแบบนี้อยู่นะครับผมดูคลิปนี้ให้จบเดี๋ยวผมพาชมพาเช็คให้ดูอย่างละเอียด สวัสดีครับ ใครหาตัว Honda HRV นะฮะตัวท็อปสุดมาดูคันนี้นะครับ เป็นตัว 1.8 RS นะฮะตัวท็อปสุดปี 2018 นะครับ คันนี้เป็นรถสีเทาดำนะฮะสีเดิมโรงงานนะครับสวยมากๆนะครับ เพิ่งเข้ามาใหม่ มีการล้างแล้วก็สปาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทะเบียน 4014 นะฮะคันนี้เลขทะเบียนกระบี่นะครับ จะไม่ได้เลขทะเบียนนี้นะครับขออนุญาตแจ้งไว้ก่อน เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นป้ายกรุงเทพอีกทีหนึ่งนะฮะ ราคาเนี่ยถือว่าลงจากป้ายแดงนะเกือบครึ่งหนึ่งกันเลยทีเดียว ป้ายแดงเนี่ยเกือบ1.2 ล้าน ตอนนี้เหลือเพียง 599,000 บาทเท่านั้น ใครที่ต้องการออกรถฟรีดาวน์ก็ผ่อนเริ่มต้นเดือนละประมาณ 1,100 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับตัว RS เนี่ยจัดได้เลยว่าตัวออปชันเนี่ยให้มาแน่น ๆ เลยนะครับผมนะครับแล้วก็การตกแต่งนะดูสปอร์ตมากขึ้นนะกระจังหน้านะครับของเขาจะเป็นสีเงาๆแบบนี้เลยนะครับเป็นโครเมียมนะครับเข้มๆแบบนี้นะครับไฟหน้า Full LED เต็มระบบนะครับพร้อมไฟ Daytime Running Light ที่เป็นแบบ LED แล้วนะครับ ไฟตัดหมอกก็มีมาให้เรียบร้อยนะครับ ชุดด้านหน้าจะได้พร้อมชุดแต่งนะฮะสเกิร์ตด้านหน้าแบบนี้เลยนะครับหล่อๆหล่อๆแบบนี้เลยนะครับผม ไฟหน้านะครับผมสภาพสวยๆใสๆไม่ได้มีการเปลี่ยนไฟนะไฟแท้เดิมโรงงาน ผิวพรรณที่ฝากระโปรงเหลี่ยมสันคมๆสวยๆนะครับไม่มีรอยบุบไม่มีรอยลักยิ้มนะฮะการันตีโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะครับผมกระจกเดิมแท้ Honda นะครับไม่ได้มีการเปลี่ยนหรือว่ามีอุบัติเหตุใดๆมานะครับผมสภาพบอกได้เลยว่าสวยกริบมากๆนะครับผมแล้วก็ราคาตอนนี้ถือว่าคุ้มเลยนะ 559,000 บาทนะฮะฟรีดาวน์ก็ผ่อนไปเลยนะฮะ1,100 บาทสำหรับเลขไมล์การใช้งานตอนนี้วิ่งไปได้อยู่ที่ประมาณ 130,000 โลนะครับกับรถปี 2018 เฉลี่ยเท่ากับเขาปีนึงเนี่ยวิ่งไม่ถึง 20,000 โลก็ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะครับเพราะว่าปีนึงเนี่ยปกติแล้วรถจะเข้าศูนย์ทุก ๆ 20,000 โลนะครับผมหรือว่า 6 เดือน 10,000 โล ปีนึงก็ 20,000 โลนะฮะ ล้อแม็กของเขาจะได้เป็นลายนี้เลยนะครับนี่นะฮะเฉพาะลายเฉพาะของตัวท็อปเลยนะครับเป็นแม็กขอบ 17 นะครับได้ดิสเบรก4ล้อ ยางโยโกฮาม่านะครับเป็นปี 2022 นะครับผมสภาพดอกยางยังลึกๆเหลือๆนะใช้งานกันต่อยาวๆนะครับและแน่นอนตัว SUV นะครับก็จะได้เป็นซุ้มล้อแบบนี้นะครับซุ้มล้อสีดำเงานะสวยมากๆนะครับผมตัวท็อปสุดเนี่ยเราจะได้ในส่วนของตัวชายบันไดแบบนี้เลยนะครับติดตั้งมาจากโรงงานแล้วนะครับ อันนี้คือเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ ผิวพรรณด้านข้างฝั่งนี้เหลี่ยมสันนะคมๆสวยๆไม่มีรอยบุบไม่มีรอยลักยิ้มใดๆกระจกมองข้างมาพร้อมไฟเลี้ยวปรับและพับไฟฟ้าเรียบร้อยนะครับผมติดฟิล์มติดคิ้วให้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ตัวท็อปสุดเราจะได้หลังคานะครับซันรูฟแบบนี้ไปด้วยนะครับผมนี่เสาอากาศ shark fin หล่อๆเลยนะครับถือว่าสุดจริงๆคันนี้นะครับกุญแจ Smart Entry นะครับผมมีปุ่ม Push Start Engine ให้นะครับภายในกริบๆแบบนี้เลยนะครับรถนะครับผ่านการสปาปรับสภาพมาเสร็จเรียบร้อยแล้วพร้อมใช้งานเลยนะครับ ได้ไปไม่ต้องทำอะไรเพิ่มนะครับเราดูแลก่อนปล่อยให้นะครับ ประตูเดิมนะครับเม็ดอาร์ตเดิมโรงงานเรียงตัวครบๆแบบนี้เลยนะครับแผงประตูเดิมนะครับเป็นวัสดุหนังที่บุนุ่มนะครับตะเข็บด้ายต่างๆครบถ้วนนะครับไม่มีฉีกไม่มีขาดแล้วก็ไม่มีช้ำ กระจกระบบไฟฟ้าออโต้นะครับบานคู่หน้านะครับปรับพับกระจกไฟฟ้าได้นะครับเซ็นทรัลล็อกมีให้ครบ แก้มเดิมนะครับน็อตเดิมไม่มีแกะไม่มีขยับ สังเกตตามจุด mark สีแต้มสีเดิมๆโรงงานนะครับยังอยู่ครบถ้วนสมบูรณ์นะครับน็อตไม่มีแกะไม่มีเปลี่ยนนะครับแป้นเบรกแป้นคันเร่งนะครับไม่มีสนิมใดๆนะครับผม ของตัวระบบความปลอดภัยก็จะมีระบบการลื่นไถลนะครับแล้วก็ Econ Mode นะครับเป็นโหมดประหยัดน้ำมันไว้ได้ใช้นะครับพวงมาลัยเป็นแบบ Multi Function นะครับมีในส่วนของ Cruise Control ให้นะครับผมแล้วก็รับสายวางสายได้นะครับสำหรับตัวท็อปสุดก็จะได้มาพร้อมกับ Honda Lane Watch นะครับเป็นกล้องที่มองจากด้านข้างนะครับผมคอนโซลด้านหน้านะครับสภาพสวยนะครับเจ้าของเดิมดูแลดีมากนะครับมีตัวผ้าคลุมตรงนี้ให้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทเครื่องให้ได้ดูเลขไมล์นะปัจจุบันกันแล้วก็ดูออปชันต่างๆกันนะครับ นี่ครับตัวเรือนไมล์สภาพสวยงามมากๆนะครับกราฟิกสวยมากๆนะครับนี่นะฮะแล้วก็ได้จอนะครับจอแล้วก็กล้องถอยให้เรียบร้อยนะครับคันนี้ก็ได้ในส่วนของกระจกตัดแสงออโต้นะครับมีระบบนะครับเตือนกันชนด้านหน้านะครับก็จะมีเรดาร์อยู่ตรงนี้นะครับติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะครับผม ตัวแอร์นะครับเป็นแบบดิจิตอลแบบนี้เลยนะครับเกียร์อัตโนมัติ มาพร้อมเบรกมือไฟฟ้าให้เราเรียบร้อยแบบนี้เลยนะครับผม นะครับภายในสภาพสวยมากนะครับ มีในส่วนของตัวไฟนะครับในห้องโดยสารนะครับเป็นแบบ LED แสงสีขาวแบบนี้เรียบร้อยนะครับผม นะแล้วก็สันหลังคานะครับซันรูฟแบบนี้นะครับโอ้โหสวยงามมากๆนะครับผมมีให้เฉพาะตัวท็อป เบาะหนังสีดำนะครับสภาพสมบูรณ์ตึงๆแน่นๆไม่มีฉีกไม่มีขาดนะครับส่วนบางฝั่งนะครับคนขับเขาจะปรับไฟฟ้าได้ด้วยนะครับผมนี่ครับดูรายละเอียดเบาะสวยงามมากๆนะครับผมนะเบาะ detail สวยนะครับผมไม่มีฉีกไม่มีขาดไม่มีช้ำซอกประตูเดิมน็อตเดิมนะครับปั๊มชัดเจนนะครับปั๊ม Honda นะสติกเกอร์เดิมโรงงานน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับนะครับประตูไม่ได้มีการแกะทำสีใดๆสำหรับระบบ Honda Lane Watch นะที่เรากดตรงนี้นะครับเมื่อเรากดใช้งานเนี่ยมันจะเห็นในส่วนของด้านซ้ายนะครับเวลาเราหรือว่าเปิดไฟเลี้ยวนะครับมันก็จะทำงานนะครับเวลาเราเลี้ยวซ้ายนะครับเตือนมุมอับเวลาแบบรถมีรถแทรกเข้ามานะครับผมตรงนี้ก็ถือว่าช่วยระบบความปลอดภัยได้เยอะเลยนะครับผมนะคันนี้ก็ได้หน้าจอเดิมใช้ Honda Lane Watch ได้ นะเดี๋ยวมาดูด้านหลังนะครับ ประตูก็เปิดตรงนี้นะครับสำหรับ HRV ก็เป็นสัญลักษณ์โดดเด่นนะครับ แล้วก็ประตูเนี่ยสามารถกางได้แบบ 96 90 องศานะฮะสามารถขึ้นนะขึ้นลงได้สะดวกนะครับผมเจ้าของเดิมเขาติดตั้ง scuff plate ตรงนี้มาให้นะครับนี่นะครับเป็น Kevlar แบบนี้ เบาะด้านหลังสภาพสมบูรณ์ตึงๆแน่นๆเบาะก็ไม่มีฉีกไม่มีขาดนะครับ ได้ไปเอาไปใช้งานกันต่อได้ยาวๆเลยนะครับ แผงประตูคันนี้สภาพสวยสมบูรณ์นะครับ ไม่มีช้ำระบบนะครับเป็นขอฟิล์มนะครับเป็น 3M นะครับติดให้อย่างดีนะครับ ไม่ต้องมาทำอะไรเพิ่มนะฮะ น็อตเดิมปั๊มเดิมนะครับ ไม่มีแกะไม่มีขยับไม่มีเปลี่ยนประตูมาแน่นอนนะครับรถทุกคันการันตีนะครับไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีตัดต่อ ซื้อไปแล้วตรวจพบเจอนะครับ รับซื้อคืน 100%เต็มนะครับผม มีบริการหลังการขาย service หลังการขายให้นะครับ มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้อีก 1 ปี 24 ชั่วโมงนะฮะดูแลลูกค้านะครับ ผมได้ทั่วประเทศนะครับ แล้วก็ตลอด 24 ชั่วโมงนะมีปัญหาอะไรโทรเข้า call center ได้มี call center ดูแลให้นะครับ ด้านท้ายเดิมนะครับนี่ครับโลโก้สัญลักษณ์ RS นะครับ พร้อมรหัสตัวเครื่องยนต์ iVTEC นะครับผมไฟเบรกสภาพสวยเดิมไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะครับผมด้านหลังกระจกไล่ฝ้าที่ปัดน้ำฝนไฟเบรกที่3มีให้ครบแบบนี้เลยนะครับ ท้ายเดิมนะครับ ไม่มีโดนมาแน่นอนนะครับกล้องมองหลังก็ติดให้อยู่ตรงนี้นะครับเป็นกล้องเดิมโรงงานนะฮะ คือต้องบอกไว้เลยว่าสีนี้สวยมากๆนะฮะมันเป็นสีเทาดำนะครับผมไม่ใช่สีดำนะ สีออกสีเทาดำนะครับบางทีมองในกล้องอาจจะไม่ค่อยชัดนะครับ มีฐานให้เรียบร้อยแบบนี้นะครับผมโครงสร้างเดิมอาร์คเดิมอยู่ครบนะฮะ น็อตเดิมนะครับไม่มีแกะไม่มีขยับนะครับ ฝาท้ายเดิมๆอย่างนี้เลยนะครับไม่สังเกตน็อตนะครับไม่มีรอยขันไม่มีรอยแกะจากประแจเครื่องมือช่าง เม็ดอาร์ตเดิมโรงงานอยู่ครบๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ถัดมามาดูด้านใต้นะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ อึ๊บ ดึงขึ้นมายากต้องขออภัยด้วย ในส่วนของล้ออะไหล่นะครับ อุปกรณ์มีให้ครบตรงนี้นะครับ นี่ครับซีลซิลิโคนเดิมแบบนี้นะครับ ปาดแบบนี้เลยนะฮะซีลซิลิโคนเดิมโรงงาน รถไม่ได้มีการจมน้ำไม่ได้มีการตัดต่อนะฮะหรือว่าเอาไปทำสีใดๆนะครับ ไม่มีรอยสาดสีใดๆมานะครับ ผิวพรรณเหลี่ยมสารฝั่งนี้ก็สภาพสวยสมบูรณ์เช่นเดียวกันนะครับ นี่ครับใสๆแบบนี้เลย ประตูเดิมไม่ได้มีการเปลี่ยนสังเกตสีประตูจะสม่ำเสมอกันไม่มีสีโดด แม็กหลังซ้ายนะสภาพสวยงามนะครับ ก็จะมีรอยขูดขีดตามการใช้งานมาบ้างเล็กน้อยนะครับ แต่ถือว่ายังสวยสมบูรณ์อยู่นะครับ แผงประตูฝั่งนี้นะฮะได้เดิมแน่นอนนะครับเม็ดอาร์คเรียงตัวครบสวยงามนะครับ ประตูเดิมไม่มีช้ำวัสดุหนังที่บุนุ่มขึ้นมานะครับ ที่วางแขนสภาพสวยไม่มีช้ำเลยนะฮะซอกประตูหลังซ้ายนะฮะน็อตเดิมโรงงานไม่มีแกะไม่มีเปลี่ยนเม็ดอาร์คเรียงตัวครบสวยๆแบบนี้นะฮะนี่ฮะน็อตคมๆสวยๆเม็ดอาร์คต่างๆ อยู่ครบถ้วนสมบูรณ์นะฮะการันตีได้โครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะครับด้วยประสบการณ์มากกว่า 23 ปีนะของทางร้านเพชรยนต์ของเรานะฮะคัดรถสวยๆเข้ามาให้เลยนะครับ นี่ครับเม็ดอาร์ตต่างๆ ตรงประตูเรียงตัวครบสวยงามแบบนี้นะฮะวัสดุหนังบุนุ่มไม่มีช้ำนะครับที่วางแขนสภาพสวยไม่มีช้ำนะรถใช้งานสภาพคือเอาคัดมาให้เลยนะครับต้องสภาพสวยแล้วก็ไม่ช้ำนะครับเลขไมล์ไม่เยอะจนเกินไปสำหรับคันนี้เลขไมล์130,000กับรถปี 2018 ก็ถือว่าวิ่งไม่เยอะนะก็เฉลี่ยปีหนึ่งประมาณหมื่นกว่าโลนิดๆนะครับผม นะครับซอกประตูเดิมนะครับสติกเกอร์เดิมโรงงานนะครับผมไม่มีแกะไม่มีเปลี่ยนนะครับแผ่นเพจตัวรถนะครับที่เป็นสติกเกอร์เดิมโรงงานก็ยังคงแนบสนิทเรียบเนียนนะไม่มีรอยแกะเกาหรือว่ารอยโดนแต้มสีทำสีมานะครับนี่นะครับให้ชมให้ดูรายละเอียดทุกจุดนะครับไม่มีการกักข้อมูลนะครับผมแม็กหน้าซ้ายสภาพสวยสมบูรณ์นะครับผมนี่นะฮะใครที่อยากได้หรือว่าสนใจรถคันนี้นะครับอยู่ต่างจังหวัดก็สามารถออกรถคันนี้ได้นะครับผมไม่จำเป็นต้องอยู่กรุงเทพแต่ถ้าอยู่กรุงเทพแล้วสะดวกเดินทางมาดูรถตัวจริงที่เพชรยนต์นะฮะเรียนเชิญได้เลยนะฮะเสรีไทย 68 แยก 1นะครับ search เพชรยนต์ได้เลยนะครับหรือว่าก่อนเข้ามาดูติดต่อผมได้เลยเดี๋ยวผมดูแลให้นะครับ มาเดี๋ยวถัดมาเข้ามาดูในส่วนของรายละเอียดห้องเครื่องกันบ้างนะครับ สำหรับตัวเครื่องยนต์นะเป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด 1.8 ลิตรนะฮะไม่เคยผ่านการติดก๊าซใดๆมาแน่นอนนะฮะน็อตต่างๆตัวเครื่องนะฮะ mark สีหัวน็อตอยู่ครบนะฮะน็อตไม่มีแกะไม่มีเปลี่ยนแท่นเครื่องนิ่งๆ mark สีแต้มสีอยู่แบบครบๆนะครับไม่มีรอยคราบน้ำมันไหลเยิ้มใดๆนะครับนะครับห้องเครื่อง clean ๆแห้งๆแบบนี้สะอาดนะครับผม นะครับส่วนเรื่องของเหลวต่างๆไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวดูแลก่อนปล่อยอีกทีนึงนะครับผม น็อตฝากระโปรงเดิมนะฮะไม่มีแกะเปลี่ยนไม่มีแกะทำสีนะฮะสติกเกอร์เดิมโรงงานแนบสนิทเรียบเนียนไม่มีรอยแกะเก่านะฮะสำหรับแผ่นกันความร้อนสภาพโดยรวมถือว่าสมบูรณ์มีรอยฉีกขาดตรงนี้เล็กน้อยนะครับเดี๋ยวเราแก้ไขให้นะครับ นะฮะแล้วก็ตามจุดรอยอาร์คเดิมโรงงานอยู่ครบนะฮะสติกเกอร์เดิมโรงงานนะฮะนี่มกแนบสนิทเรียบเนียนไม่มีรอยแกะเกาหรือว่ารอยโดนทำสีใดๆมานะครับมาดูโครงสร้างตัวรถนะครับโช้คเดิมนะครับเบ้าโช้คเม็ดอาร์คเรียงตัวครบนะครับโช้คไม่ได้มีการตัดต่อนะฮะอันนี้คือซีลเดิมโรงงานเป็นรอยป้ายแบบนี้เลยนะครับ น็อตไฟหน้าแท้เดิมโรงงานนะครับไม่มีแกะไม่มีแกะไม่มีเปลี่ยนนะครับผมสำหรับตัวคานนะครับตรงๆสวยๆนะครับไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวจากการโดนมานะครับอาร์คเดิมโรงงานนะฮะยังอยู่ครบแบบนี้นะครับแสดงว่าไม่ได้มีการโดนมานะครับผม น็อตต่างๆนะฮะของเขาไม่มีรอยขันไม่มีรอยแกะเปลี่ยนนะฮะสภาพสวยมากคันนี้นะครับใครหาอยู่นะครับสำหรับโฉมนี้นะครับไม่อยากได้โฉมใหม่นะบางคนบอกว่าโฉมใหม่ไม่ค่อยชอบหน้าตาชอบโฉมเก่ามากกว่ามาจัดคันนี้ได้สวยงามจริงๆนะฮะสีเทาดำสีนี้หายากมากนะฮะไมล์130,000กับราคา 599,000 ได้ตัวท็อปไปใช้งานนะฮะราคาป้ายแดงเนี่ย1,119,999วันนี้เหลือเพียง 599,000 ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น 10,100 ใครสนใจติดต่อมาได้เลยเบอร์โทรด้านล่างโทรได้ add ไลน์ได้นะฮะยินดีให้คำปรึกษาเรื่องการออกรถการจัดไฟแนนซ์นะฮะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไปด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ